หก เหตุผลที่คุณต้องลงทุนกับทองคำ ทองคำนะคะถือเป็นหนึ่งทรัพย์สินที่มีความสำคัญต่อระบบการเงินของโลกค่ะ เนื่องจากมีระบบมาตรฐานทองคำนะคะ ที่กำหนดให้แต่ละประเทศที่พิมพ์ธนบัตรออกมาจะต้องมีทองคำสำรองอยู่ในประเทศด้วยค่ะ แต่ในอดีตนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศการยึดค่าเงินดอลลาร์ไว้กับทองคำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ทำให้หมดยุค Gold Standard ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้หลายประเทศไม่มั่นใจในค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ และได้นำเงินดอลลาร์มาแลกเป็นทองคำแทนค่ะ แต่ทางสหรัฐไม่สามารถหาทองคำมาคืนได้ จึงทำให้ราคาทองคำสูงขึ้นอย่างเต็มตัวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ และราคาของทองคำยังคงเคลื่อนไหวขึ้นลงตามสถานการณ์โลกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเกิดเหตุการณ์อะไร ราคาทองก็จะผันผวนไปด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะ ทางธนาคารโลกหลายประเทศยังลงทุนทองคำเพื่อเป็นสินทรัพย์ป้องกันในยามวิกฤตเศรษฐกิจด้วยค่ะ เหตุนี้นะคะจึงเป็นเหตุให้นักลงทุนทั่วไปควรจะตระหนักถึงสินทรัพย์ของทองคำเช่นกันค่ะ เพื่อเป็นการลงทุนนั่นเองนะคะ ซึ่งเหตุผลในการลงทุนมีอะไรบ้าง ลองไปชมกันเลยค่ะหก เหตุผลที่คุณต้องลงทุนกับทองคำนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะ ทองนะคะเป็นสินทรัพย์ที่มีราคาสูงและเป็นที่ต้องการค่ะ นักลงทุนนะคะต่างรู้กันดีว่าราคาทองคำมีแนวโน้มขึ้นจากเดิมเยอะมากค่ะ ถึงแม้จะมีช่วงที่ราคาทองตกลงไปบ้างก็ตาม แต่ราคาทองเนี่ยก็ไม่เคยดิ่งลงเหวจนทำให้นักลงทุนต้องวิตกกังวลไปด้วยนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะที่พูดกันว่าโอ๊ยเมื่อก่อนน่ะราคาทองอ่ะไม่กี่พันเอง เดี๋ยวเนี้ยทำไมมาราคาทองตั้งสามหมื่นแน่ เนี่ยแหละค่ะแนวโน้มขาขึ้นค่ะ มันก็จะขึ้นตลอด ตอนนี้ราคาทองประมาณ สามหมื่น ก็ไม่มีวันที่ราคาทองเนี่ยนะคะ จะกลับไป สองหมื่น ค่ะ ก็จะมีแนวโน้มไต่เพิ่มขึ้นค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะ ราคาสูงสุดในรอบ แปดเก้า ปีค่ะ จึงเป็นช่องทางในการลงทุนให้คุณเนี่ยสามารถทำกำไรในการซื้อขายทองได้ค่ะเหตุผลที่คุณควรลงทุนในทองคำข้อที่สองนะคะ ราคาทองนะคะจะขยับขึ้นลงตามอัตราเงินเฟ้อค่ะ ทองคำนะคะ เป็นสิ่งที่มีจำนวนจำกัดทั่วโลกค่ะ ซึ่งอัตราเงินเฟ้อที่เกิดจากต้นทุนการผลิตที่มากขึ้น หรือที่เรียกว่าความต้องการซื้อมากกว่าการผลิต ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับทองคำนะคะ และทองคำเองนะคะ ก็เป็นสินทรัพย์ที่ช่วยรักษาความมั่นคงในระยะยาว ทำให้คาดการณ์กันว่า ราคาทองคำจะคงที่และมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกด้วยค่ะเหตุผลข้อที่สามนะคะ ที่คุณควรลงทุนในทองคำนั่นก็คือ ทองคำนะคะ เป็นสินทรัพย์ที่ทั่วโลกยอมรับค่ะเนื่องจากราคาทองนะคะ ที่ปรับขึ้นลงในแต่ละวันทั้งการซื้อและการขายที่จะอ้างอิงจากเงินของดอลลาร์สหรัฐนะคะ เป็นหลัก เพราะสหรัฐเป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกค่ะ มีพื้นที่ขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลก ทำให้หลายประเทศทั่วโลกต่างยอมรับและอยากมีทองคำติดตัวไว้เป็นสินทรัพย์ค่ะเหตุผลที่คุณควรลงทุนในทองคำข้อที่สี่นะคะ สถานการณ์ทำให้ทองคำราคาสูงขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ไหนนะคะ อย่างเช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสงครามที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก และมีความรุนแรงอย่างมาก ทองคำที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเซฟเฮเว่นนะคะ ราคาก็ได้ดีดสูงขึ้น จนทำให้นักลงทุนหันมาซื้อเก็บไว้เพื่อรอเก็งกำไรขายกันทั่วหน้าเลยค่ะเหตุผลข้อที่ห้านะคะ ที่คุณควรลงทุนในทองคำนั่นก็คือ ทองคำนะคะ ให้ผลตอบแทนที่สูงคุ้มค่าค่ะธนาคารโลกนะคะ ต่างลงทุนกับทองคำกันเป็นจำนวนมากค่ะ ถึงแม้ราคาทองคำที่เพิ่มสูงขึ้นในระยะยาว แต่เมื่อราคาดีดสูงขึ้นนะคะ นักลงทุนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยยังขายได้และเห็นกำไรค่ะ จึงทำให้ผู้ที่ลงทุนเยอะก็จะยิ่งขายทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองค่ะเหตุผลข้อที่หกนะคะ ที่คุณควรลงทุนในทองคำนั่นก็คือ ทองคำลงทุนง่ายเป็นที่นิยมค่ะ การลงทุนในทองคำนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ต้องเดินไปซื้อที่ร้านแล้วก็ขายที่ร้านใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเราก็ยังมั่นใจว่าเนี่ยเราได้ทองมาอยู่ในมือนะ มีของอยู่ในตัวเรา แล้วก็ทองเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ยอมรับกันทั่วโลกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อหุ้นเนี่ยเราอาจจะไม่มั่นใจว่าเอ้ยหุ้นมันได้จริงไหมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราซื้อทองเนี่ยเราได้ของอยู่กับมือเลยจริงๆ พอเวลาทำกำไรก็คือซื้อขายกันผ่านหน้าร้านทองนะคะ ก็จะเป็นในยุคสมัยก่อน แต่สมัยนี้นะคะ เทคโนโลยีพัฒนาขึ้น เราสามารถซื้อขายทองทำกำไรผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ อยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถดูเวลาที่ทองขึ้นลงขายได้ตามสะดวกเลยนะคะ ก็ทำให้คนเนี่ยมีความนิยมในการซื้อขายทองมากขึ้น เพราะว่าสะดวกด้วยค่ะ